คลิปนี้นะฮะจะพาทุกท่านนะครับมาอัปเดตราคานะครับ ราคาใหม่ล่าสุดนะฮะสำหรับเดือน มิถุนายนนะฮะ2566 นะครับว่าตอนนี้ราคา Honda Wave 125 นะครับตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปปี 2023 ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ลงให้นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ วันนี้ก็เข้ามาก็จะเป็นตัวสีดำเทานะครับ อันนี้คือตัวใหม่ล่าสุดนะฮะเป็นตัวใหม่แบบดิจิตอล ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผม ลุยว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะ สำหรับเดือนนี้ก็เดือนมิถุนายนแล้วนะครับ 2566 นะครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมาอัปเดตราคานะครับเงินสดนะของ Wave 125 นะฮะตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปปี 2023 นะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสด รวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำเทานะครับ จดทะเบียนนี่จะเป็นสีดำเทานะฮะเนื้อสีก็จะเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็จะมีสีเทานะฮะตรง คอนโซลตรงนี้นะฮะแล้วก็ ฝาครอบใหม่นะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะฮะปี 2023 นะครับผมนะก็จะเป็นระบบใหม่แบบดิจิตอลนะตัวท็อปก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะแล้วก็จะมีที่ใส่ของนะครับนี่ฮะ เนื้อสีก็จะเป็นสีดำเงาแล้วก็สีเทานะครับ เนี่ยสวยงามเลยนะครับ วันนี้ลงให้นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับราคาเงินสดโปรโมชั่นเดือนมิถุนายนนะ2566 นะ ที่ลงนี่ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆ หรือว่าพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานสักคันนะฮะแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ วันนี้ก็มีเวฟ125 นะฮะตัวล้อแม็ก สีดำเทานะฮะมาอัปเดตราคาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะ ไฟท้ายนี่เป็นแบบ Full LED นะครับผมนะ ตัวนี้ก็รถผลิตวันที่ 22 พฤษภานะ 2566 นะ ทุกวันนี้ AP Honda ก็ มีสติกเกอร์ติดให้เรานะครับ ให้เรารู้ว่ารถที่เราซื้อนี่ผลิตวันที่เท่าไหร่นะครับ เดือนไหนนะครับ เพราะว่าวันจดทะเบียนนี่เราสามารถดูได้ที่คู่มือนะครับ แต่ว่าวันเดือนผลิตนี่ ตอนนี้เขาก็มีให้นะครับ ให้เราได้รู้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวท็อปนะฮะ ก็มีทั้งหมดอยู่4สีนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะฮะ ก็จะมีสีดำเทาตัวนี้นะครับ แล้วก็แดงเทาขาวแดงนะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีเทาน้ำเงินนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดิสหน้านะครับเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มดิสตัวบนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของล้อแม็กนะฮะ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลาย 5 ก้านสีดำด้านนะฮะ ล้อแม็กก็จะออกสีดำด้านๆนะฮะ ล้อแม็กก็ เป็นล้อแม็กปี 2022 นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็เบรกหน้าก็จะเป็นดิสเบรกนะฮะ ดิสเบรกหน้าก็จะเป็นแบบ 1 ลูกสูบนะ ตัวนี้ยางหน้านี่ใช้ของวีเรเบอร์นะ ขนาดยางนี่ 70/90 นะ ขอบ 17 นิ้วนะครับ ในส่วนของราคานะครับสำหรับ Honda Wave 125 นะครับตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปปี 2023 สีเทาดำตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ เดือนมิถุนายนนะฮะตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ 57,600 บาทนะครับ ราคาจะเพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้ว101นะครับ เพราะว่าเดือนที่แล้วราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ 57,500 นะครับ แต่ว่าราคาเดือนมิถุนายนนะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ 57,600 บาท พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมทุกอย่างนะครับผมนะฮะ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ สีของเขาสวยมากนะครับสำหรับเวฟ125นะครับ ตัวล้อแม็กตัวนี้นะครับ อันนี้ฮะเป็นราคาที่ติดมากับรถนะฮะ 56,500 นะครับ แต่ว่าทางร้านของเราก็ขายอยู่ที่ 57,600 บาทนะครับ จ่าย 57,600 นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะตัวนี้ก็ประหยัดอยู่ที่ 71.4 กิโลต่อลิตรนะฮะเติม 1.4 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะฮะ ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับสำหรับเวฟ125 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ U-Box นะฮะหรือว่ากล่องเก็บของนะครับนี่ฮะใหญ่มากนะครับ สามารถใส่หมวกกันน็อกได้ 1 ใบนะครับ แล้วก็ถังน้ำมันนะถังนี่จุน้ำมันได้ 5.4 ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะแล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับว่า จะเติมตัวไหนนะครับ ตัวนี้ผ้าเบาะจะเป็นสีดำนะฮะเวฟ125 2023 นี่เบาะดำก็จะมีสีดำเทากับสีแดงเทานะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ล้อหลังนะฮะ ข้างหลังนี่จะเป็นดำนะข้างหน้าดิสส่วนข้างหลังนี่จะเป็นแบบดัมเบรกนะฮะล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลาย5ก้านเหมือนกันนะครับนี่ฮะล้อแม็กก็จะเป็นสีดำออกด้านๆนะฮะขนาดยางหลังนี่ 80/90 ขอบ 17 นิ้วนะฮะยางนอกก็ใช้ของ V Rubber นะครับนี่ฮะลายยางของ V Rubber ใหญ่มากนะครับสำหรับยางหลังนี่เหมาะมากนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่เอาไปใช้นะฮะสายบรรทุกนี่ถูกใจเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของพักเท้าก็อยู่ตรงนี้นะครับ พักเท้าหลังนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับนี่ก็จะมีระบบโซ่สเตอร์นะครับ แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานที่ว่าเน้นทนแรงประหยัดนะฮะ ตัว125นี่ประหยัดมากนะครับ เพราะว่าเป็นระบบโซ่สเตอร์แล้วก็ระบบเกียร์นะฮะส่วนเกียร์นี่จะเป็นเกียร์วน4ระดับนะฮะเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4นะครับ เวลารถจอดนิ่งนี่เหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับ เครื่องตัวใหม่เลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 125 ซีซีนะครับ 1 ลูกสูบ 2 วาล์วนะฮะตัวนี้ก็เป็น เครื่องยนต์แบบหัวฉีดนะฮะ PGM-FI นะฮะขนาดลูกสูบอยู่ที่ 50 มิลนะฮะตัวนี้ ช่วงชักนี่ 63.1 นะครับ นี่ฮะสวยงามมากนะครับ ตัวนี้ Honda เขารับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะฮะหรือว่า 30,000 กิโลเมตรนะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ 5 ปีนะฮะหรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ หรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยหรือว่าเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับที่ 0921577129 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไลน์ผมเองนะฮะ อันนี้คือราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับผมนะราคาโปรโมชั่นเดือนมิถุนายนนะฮะ2566 นะครับ ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ 57,600 บาทนะครับ จ่าย 57,600 นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ จ่ายแค่นี้ก็รอรับป้ายทะเบียนแล้วก็สำเนาคู่มือนะครับ อีกประมาณ 45 วันนะครับนี่ฮะสวยงามเลยนะครับ ส่วนเงินดาวน์นะตอนนี้ของเราก็จัดโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับ จ่ายรับรถอยู่ประมาณ 500กว่าบาทนะครับ ออกรถได้เลยนะครับ ค่างวดก็ส่งยาวสุดได้ถึง 4 ปีครับ 48 งวดนะฮะ ดอกเบี้ยก็เริ่มต้นอยู่ที่ 1.06 นะครับ 1.09 นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เงื่อนไขของลูกค้านะครับ ในส่วนของประกันรถหายนะครับ ตัวนี้ก็ปีละ 950 บาทนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆนะฮะ คนไหนสนใจก็สามารถทำเพิ่มก็ได้นะครับ ปีละ 950 นะฮะ แต่ว่าเงินสดเราไม่บังคับนะฮะ ถ้าทำก็จ่ายเพิ่มอีก 950 บาทนะฮะ แต่ถ้าไม่ทำก็ราคาพร้อมโอน พร้อมทะเบียนพรบก็อยู่ที่ 57,600 บาทนะครับ พร้อมโอน พร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ นี่ฮะข้างหน้าสวยมากนะครับ สามารถใส่ตะกร้าหน้าได้เหมือนกันนะฮะ ชุดตะกร้าหน้าก็ 371 บาทนะครับ ส่วนของกันลายนี่ 162 บาทนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่าเพื่อนๆนะพี่ๆท่านใดนะฮะเคยซื้อหรือว่าเคยไปสอบถามรุ่นนี้ ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าราคาในแต่ละเขตในแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนที่นี่ก็ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับ จ่ายรับรถอยู่ที่ 57,600 บาท พร้อมโอน พร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Wave 125 ตัวท็อปหรือว่าตัวล้อแม็กปี 2023 นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ